Insert
คือตอนนี้เนี่ยเรายกdiverter switch insert ลงมาแล้ว ก็คือตอนนี้ลงมาอยู่ 2 หลุมด้วยกัน เดี๋ยวก็จะมีการถอด เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ ก็คือ Contact Shelf
Contact Shelf นะครับ เขาเรียกว่า Contact Shelf อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในส่วนงานของทางด้านนี้นะครับ ก็คือวันนี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขารับผิดชอบเกี่ยวกับทางด้าน on-load โดยตรงเนี่ยมา maintenance นะครับ ก็ต้องถอดไอ้นี่ออกมาไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะต้องทำการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะ
Flexible Lead
Flexible Lead นะครับ นี่ มันจะเป็นที่มันติดอยู่กับ moving contact
ถูกต้องครับ
ครับ เปลี่ยนไอ้ตรงนี้เพราะว่ามันเคยมีประวัติ นะครับว่าเกิดสาย lead ของเนี่ย moving contact เนี่ยมันขาด ก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้ แล้วก็ทางบริษัทผู้ผลิต on-load ก็แนะนำนะครับ ในการเปลี่ยนทุกๆ100,000 ครั้ง ของการเปลี่ยน tag ประมาณ100,000 ครั้งก็คือควรจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางป้องกันไม่ให้เกิด ความผิดพลาดได้นะครับ นี่ก็ ซึ่งหม้อแปลงตัวเนี้ย จากที่ดูที่เคาน์เตอร์แล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ การเปลี่ยน tag ไปประมาณ130,000 ครั้งนะครับ ก็เข้า step แล้วก็เข้าระยะที่จะต้องทำการเปลี่ยน Flexible Lead ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องถอดไอ้ชุดนี้ออกมา แล้วก็ไอ้สาย Flexible Lead มันจะอยู่ทางด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหน คือต้องใช้ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะเลยครับ